แม่ขับรถมาใช่ไหมคะ
ตัวเนี่ย
เดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่เดียวแล้วกันครับ อ่ะกลับมาเบรกนี้นะฮะอีกหนึ่งกิจกรรม
ช่วงที่แล้วเราก็ได้เขาเรียกว่า battle กันไป
ใช่กับโชว์
โชว์ของเราก็ไม่มีใครชนะสรุปแล้วเป็นบาร์บีคอน
บาร์บีคอนชนะ
ที่ได้หน้าไป
ใช่ฮะเป็น
พวกเราเต้นแทบตาย
มาถึงตอนนี้เราจะมา test ความเป็น FC ตัวจริง
เฮ้ยเรื่องอะไรล่ะถ้าเป็น FC ตัวจริงเสื้อผ้าหน้าผมเหรอหรือยังไง
คือเป็นนักร้องเนี่ยนะครับผมก็ต้องดูแลเรื่องอาหารการกินนิดนึงแต่อยากรู้ว่าพี่ซานิเนี่ยเขาจะชอบกินอะไรแบบไหนเนี่ยเราอยากรู้ว่าเป็น FC ตัวจริงกันหรือเปล่า
เอาสิ
จะให้มาเดาเมนู
สงสัยตอนนี้เนี่ยที่พี่นันพี่ซานิไม่ยอมเข้ามาเนี่ยสงสัยจะเจอไอ้เดอะไวท์คิดมากเข้าไปคิดเยอะไปหน่อยเลยต้องพัก
รับประทานยาแก้แพ้แล้วแก้ปวดอยู่ด้วย
กำลังหิวอยู่ด้วยไงมันนั่นเป็นสาเหตุที่เราตรงนี้เนี่ยต้องมาหาอาหารเลือกอาหารที่ถูกใจพี่ซานิที่สุดแล้วดูว่าพี่ซานิจะเลือกทานจานไหน
ใช่แล้วนะฮะตอนนี้เรามีเมนูอยู่2เล่มนะฮะให้แต่ละทีมนะครับทีมผมหยิบเลยครับผม
อาจารย์เดี๋ยวพี่ให้จ้ะเอาไป
โอเคได้ ดูเขาทำกับเราแต่ไม่เป็นไรเราไม่มาอยู่แล้ว
เดี๋ยวถามก่อนว่าเป็น FC พี่ซานิจริงรู้หรือเปล่าเขาชอบทานอะไรมีในใจกันแล้วใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอไปเขาเรียกว่าระดมความคิดแบบส่วนตัวกันนิดนึงถ้าอยู่อย่างเงี้ยรับรองว่าอีก2ทีมตรงเนี้ยจะต้องแบบเอาความคิดเราไปใช้แน่นอนเรา
จริงเราไม่เคยฉกเราไม่เคยแหกเราไม่เคยตอดและดอดมา
เถิบกันมาเราลุกกันเลยดีกว่าไปไป
เราแอบเลยเราแอบหลังลูกบอลจะได้ไม่ได้ยิน รู้ป่ะเนี่ย
เพราะมันแช่
ไม่ใช่ตุ้งแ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 ช่ ได้แล้วพี่สามีต้องชอบกิน ตุ้งแช่น้ำปลาแน่เลยเพราะดูจากแกหน้าหมวยแกเป็นคนจีนแกต้องกินอาหารจีนตุ้งแช่นี่แหละ
อะไรนะเมนูอะไรนะ
ไม่บอกหรอกความลับ
อะไรเมื่อกี้ได้ยินว่าตุ้งแช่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 
เราสั่งอะไรรู้ป่ะ
อะไรล่ะ
มังกรลำ
มังกรลำ
ใช่
ยังไงอะ
ที่แกลอดเมื่อกี้ลอดแมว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 
อ๋อเหรออย่างนั้นเหรอ
ใช่
งั้นทางนี้ดีกว่ามานี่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  เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะสั่งอะไรให้พี่ซันนี่อะไรดีอะไรดีอะไรดี กุ้งแช่น้ำปลาเป็นไง ไม่ใช่หรอกเนาะเป็นเมนูกะโหลกกะลามมากแบบถ้าใครเลือกเมนูเนี้ยแบบโอ๊ยแบบ โอ๊ยใหญ่พูดแบบโอ๊ยแบบนะ ชื่อว่ายำคะน้ากุ้งสดโอเคยำคะน้ากุ้งสดนี่แหละที่เราจะเลือกให้พี่ซานีได้ทานกันวันว่างๆเจอกันแน่
เอาละฮะนี่ครับพี่ซานีครับ
พลังนะคะ
เป็นเมนูที่นะฮะกินได้ก็ดีกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน เขี่ยทิ้งไป นะจากยิ่งศักดิ์นะครับผมอ่ะนะฮะเมนูนี้เนี่ยน้องๆ FC ของพี่ซานีเนี่ยเลือกมาเมนูนี้ชื่อว่าเมนู
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่
กุ้งแช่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  แม่เห็นพี่ซานิหมวยก็เลยสั่งอาหารจีนมาให้ครับ
มันตุ้งแช่ค่ะ
เอางี้แต่ว่าเป็นกุ้งแช่น้ำปลาที่ไม่ธรรมดาเราคัด detail ของมันมาอย่างดิบดีครับ
ยังไงคะ
กุ้งนะครับผมเจริญเติบโตถูกเพาะในฟาร์มแล้วไปโตเทือกเขาแอลป์
ไอ้นี่น่าจะไปอยู่รายการอาหารที่ญี่ปุ่นนะ
ใช่แล้ว
คือมันเป็นคนที่พูดจาน่าเชื่อถือน่ากินโคตรเลยตอนเนี้ย
ปันหน้าเวลาพูดครับ
มาค่ะมาค่ะย่าเอียดย่าอ่อนค่ะเชิญค่ะย่าเอียด ย่าเอียดวางเลยค่ะย่าอ่อนวางไว้นะคะก่อนที่พี่
เดี๋ยวโทษนะครับย่าเอียดแม่ผมครับ
ว้ายแม่ชื่อเอียด
แม่ชื่อเอียดส่วนพ่อชื่อ
แม่ชื่อเอียดแม่ชื่อเอียดแม่เอียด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 
ล้อกันสนุกเลย
อ่ะพี่ซานิคะก่อนที่พี่ซานิจะทานครับเอาแม่ชื่อเอียด
พอแล้ว มาเมนูอะไรเนี่ย
กุ้งแช่น้ำปลาเอลบ้าเอลบอลของมันเนี่ยนี่เลยมาทานเมนูของพวกเราที่เลือกคัดสรรมาอย่างดีให้พี่ซานิดีกว่าเมนูนี้ชื่อว่
ากะโหลกกะลาเมนูนี้
ยำคะน้ากุ้งสด
ยำคะน้ากุ้งสด
ทำไมมีปลาหมึกอ่ะ
เฮ้ยนี่มันเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคนะครับ
เดี๋ยวค่ะสาเหตุที่มีปลาหมึกเนี่ยเพราะว่าเราต้องการจะเพิ่ม detail แล้วผักเนี่ยคัดอย่างดีปลอดสารเอามาจากสูงสุดของแดนสยามตรงสามเหลี่ยมทองคำต่อมาส่วนหมูสับอันนี้เนี่ยเราได้จากเล้าที่มีแม่พันธุ์อย่างดี
เดี๋ยวเล้าไหนเล้าไหนอันนี้ไปบ่อยเลยนะ
ไม่เอกครับหมูสับได้จากไม่เอก
20,000 ต่อเดือนเนี่ยเอาไปซื้อสมาชิกนะ
ใช่ใช่ทุกอย่างเนี่ยคือแบบว่ารสชาติดีมากๆน้ำยำนี่ปรุงอย่างดีอร่อยแบบชะมดชะมอยมากจริงๆ
นี่ชะมดเหรอครับเนี่ย
สูตรเนี่ยตำรับจากย่าเอียดและย่าอ่อนเลย
แม่ผม
ใช่
ย่าเอียด
เป็นสูตรแบบที่เรียกว่าต้นตำรับในวังจุฑาเทพพี่ซานิจะกินอะไร
แต่ผม ผมบอกเลยครับว่าคะน้ากินแล้วเป็นเกาครับยูริกสูงครับพี่
จริงเหรอ
จริงครับคะน้ายูริกสูงครับไม่ควรกิน และนี้ครับนี่ฮะแตงกวาผิวขรุขระของเรารสชาติขมครับ
บ้านเราเรียกมะระว่ะ
นั่นแหละหวานเป็นลมขมเป็นยาครับ
อันนี้ก็อร่อยผักคะน้าเนี่ยถึงจะมียูหลงยูริกยูเรียยูเลกายูบ้ายูบออะไรเนี่ย คือแบบ
มันจะทับไม่ได้
คือแบบว่ามันมีไฟเบอร์
โอเค
คือถ้าทานไปเด็กขี้ไหลเลยเลยคือแบบที่เรียกว่าขี้คล่อง
ขี้คล่อง
เรียกว่า
แต่เชื่อผมครับถ้าเห็นคะน้าแล้วอยู่อะไรรู้ไหมครับยูเทิร์นมากินนี่ดีกว่าครับ
พี่ซานิ
โอเค
สรุปแล้วพี่ซานิจะกินอะไร
คือเราต้องเลือกอย่างเดียว
กุ้งจากเทือกเขาแอล
เราต้องเลือกอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหเลือกยากมาก
น้ำปลาทำจากปลา
เลือกละกินอันนี้ดีกว่า
โอ้อะไรเว้ย
ไม่เพราะว่าอันเนี้ยจานรองเขาไปใช้ใหม่แล้ว ไม่กล้าไงกินนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
โอเค
เย้ สรุปผลคะแนนแบบที่เรียกว่าคร่าวๆแล้วกัน เอาแบบ
เข้าข้าวอะไรล่ะเข้าข้างชัดๆ
เอาแบบผิวๆเลยนะ ว่าตอนนี้เนี่ยทีมวาซาบิของเราได้ไปแล้ว2คะแนนซึ่งเป็นทีมของผู้ชนะนั่นเองเย้
วันนี้เราอุตส่าห์ทำสิ่งมงคลลอดท้องช้างไม่ได้
แปลว่าไม่ work แปลว่าช้างไม่ขลังพอ
โห
ช้างอาจจะน้ำหนักไม่ถึงไงอาจจะต้องไปเพิ่ม
ช้างไปซ่อมไหมเนี่ยช้างพังสองเลยเนี่ย
เอาเป็นว่ายังไงก็ตามเนี่ยทีมแพ้เนี่ยไม่ได้กลับบ้านตัวเปล่านะพี่ซานิเรามีบทลงโทษด้วย โดยเฉพาะกับหัวหน้าทีม
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวพี่รับผิดชอบเอง
โอ้ย
แมนๆอย่างเรา ถ้ามันหนักหนาเรารับได้ไหม
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวให้พี่ซานิได้ทานของว่างบำรุงกำลังศิลปินสุดสวยของเรากันละกัน
นี่
โอเค เอาละค่ะและรางวัลนักร้องยอดเยี่ยมขวัญใจซานิได้แก่
เกลียดฟันหน้ามันมาก
น้องหนึ่งและน้องเจนค่ะ
นี่ค่ะ
ปลาบปลื้มมากเป็นไงเดี๋ยวแค่ถ้วยไม่พอนะพี่ซานิ
มีอะไรอีกฮะ
เราต้องแจกนี้ด้วยค่ะ เข็มกลัดที่ระลึกปักอกเป็นเลย
ขอบคุณค่ะ
ปักลึกถึงเนื้อเลยป่ะเนี่ย
ปักถึงแกนกลางเลยค่ะ
เฮ้
เยี่ยมมากได้ถ้วย
เป็นไงเป็นไงเป็นไงสนุกไหมวันนี้
สนุกมากเลยค่ะ
แค่นี้เลย
มันเหนื่อยมากแล้วจากที่ผ่านมา
แค่นี้จริงๆมีอะไรอยาก
สนุกประทับใจ
เรากลับปางช้างสุรินทร์กันเถอะ
ตายแล้วน่าสงสารจังเลยคนแพ้แบบ
สภาพคนแพ้ทำไมคนแพ้ออกมาดูน่ารักขนาดนี้ล่ะฮะ
น่ารักเหรอ
ใช่น่ารัก
แน่ใจแล้ว
นี่เห็นผมใส่ชุดมัดคอตจริงๆน้องเขาก็ใส่อยู่นะครับ
ไม่ได้
เอาไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่
แม่เห็นน่ารักเชียร์สองคนนี้เนี่ย
โอ๊ยแล้วอย่างนี้
ไม่เป็นไรคนแพ้
คนแพ้มีของรางวัลปะเนี่ยไม่น่ามีนะ
มีเหรอ
มีเหรอ
อยู่ทางนี้เลย
ไหนอะ
หยิบให้เราหน่อย
ใส่พานมาเลย
นี่เสื้อจากพี่ซานินะฮะคุคาคิพร้อมเข็มขัดนะครับผมเข็มกัด
และนี่นะคะคือของที่จะได้ไป
ใช่
ขอบคุณมากครับเอาไปแบ่งกันลูกทุยอันนี้ฮะ
อันนี้
ครับผมมอบมานะครับผมนี่
เอาไปแจกจ่ายกันนะ
ระวังนะครับก่อนใส่นี่เอาไปเลี้ยงให้เชื่องด้วยมันขึ้นชื่อแล้วเข็มกัดนะครับเดี๋ยวถ้าไม่รู้จักมันเดี๋ยวมันกัดเอานะฮะ
บางทีทำงานเหนื่อยเนาะ
ตลกไหมตลกไหมตลกเนาะโอเคนะตลกครับ
เขาร้องเพลงอะไร
คุคะคิครับ
ไม่ใช่ต่างคนต่างพูด
โอ้ย ช่วงนี้กำลังมาเลยนะฮะสารวัตรหมาบ้านะครับผม หรือนายจะไฟพี่สาวผมเขาบ่อยพูดไม่เกี่ยวนะครับนี่มอบให้ไปคนละ2อัน นะครับผมอันนี้นะ ส่วนเสื้อเดี๋ยวพี่เอาไปซักให้ก่อนละกันนะเดี๋ยวไม่ใส่นะครับผมอ่ะไม่ให้อ่ะให้ไปสองคนนะครับ ใส่ได้ไหม นั่นคือปัญหาใส่ได้ไหม คือทางทีมงานทำมาแล้ว free size นะฮะ แต่ฟรีเนี่ยคุมยันเข่าเลยนะครับ โอเควันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะสำหรับพี่ซานินะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็น้องๆแฟนคลับของพี่ซานิที่มาร่วม
ถามความรู้สึกก่อนดีกว่า น้องๆเป็นยังไงบ้างได้มาร่วม Meet and Greet ในครั้งนี้
รู้สึกน้ำหนักลดไหม
ผอมไปเลยไหม
ถามหน่อย
รู้สึกดีใจมากค่ะ
จริงเหรอฮะ
ได้น่ารักทุกคนน่ารักมาก
จริงเหรอแล้ว
ไม่ต้องร้อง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 โอเค
พี่น่ารักไหมพี่น่ารักไหม
โอเคค่ะ
พี่ทำขนาดนี้ไม่น่ารักก็แย่แล้ว นะแล้วเราอะครับ
ก็ดีใจค่ะ รู้สึกดีใจมาก
ดีใจมากใช่ไหม
พูดไม่ออก
ปกติก็คือเป็นแฟนคลับของพี่ซานิอยู่แล้วใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ตามไปทุกที่เลยใช่ไหม ในห้องน้ำบางทีพี่เขาต้องบอกว่าอย่าเพิ่งพี่ขอแป๊บแป๊บขอแป๊บได้ไหม
แต่เป็นคนขี้คล่องนะคะ ก็เข้ามาได้
คลี่คล่องเลยนะ
เมื่อกี้ทานกันขนาไง
กันขนา
มีไฟเบอร์
โอเค วันนี้ก็น้องๆ 4 คนที่ได้มาร่วม Meet and Greet นะครับผมกับรายการเราซึ่งเป็นเทปแบบว่า number one
จริงๆ เป็นเทปแรกเป็นโปรเจกต์แรกโปรเจกต์พิเศษของเราด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีโปรเจกต์ต่อๆไปอย่างแน่นอนแต่ก่อนจะไปให้พี่ซานีเนี่ยเขาเรียกว่าได้กล่าวอะไรถึงน้องๆที่มาร่วม
ถูกต้อง
Meet and Greet หน่อยดีกว่า
โอเคค่ะ ติดหมิวตลอดเลยเป็นอะไรเนี่ย
ค่ะก็ดีใจมาก ๆ นะคะสำหรับรายการ POP Greet นะคะที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา เพราะที่จริงแล้วตัวซานิเองเนี่ยคือเรามีโอกาสได้เจอแฟนคลับอยู่แล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสมาแบบนั่งเล่นเกมมาเต้นมากินข้าวมาอะไรสังสรรค์เฮฮามาฟังเขาร้องเพลงหรือมาเห็นมุมอีกมุมหนึ่งที่ปกติเราจะเป็นคนที่แบบเล่นตลกให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ยแต่วันเนี้ยคือเขามาแบบแสดงให้เราดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นอะไรอีกมุมหนึ่งที่เราไม่ค่อยเห็นจากแฟนคลับ อันเนี้ยก็คือเป็นกิจกรรมอีกแบบที่ซานิรู้สึกว่าเฮ้ย แฟนคลับเรามาทางเราจริงๆว่ะอะไรอย่างงี้
มาทางเราคือ นิสัยมาทางเราหมดเลยว่ะ
แบบว่ามันดูเข้ากันมันดูเข้าขากัน แล้วก็ขอบคุณพิธีกรมากสนุกมากจริง ๆ ค่ะ ที่วันนี้ ให้โอกาสซานิเนาะทั้งโปรโมทเพลงทั้งมาเล่นโบลิ่งแม้จะล้างท่อหรืออะไรก็แล้วแต่สนุกมากค่ะ ก็ขอบคุณมากจริง ๆ ถ้าเกิดมีครั้งหน้าอีกขอนะคะ ขออนุญาตมาค่ะ
ได้เลยนะคะ
ต้องขอบคุณพี่ซานิด้วยนะฮะ
ให้พี่ซานิฝากผลงานก่อนไปดีกว่าค่ะ
ค่ะ ก็ฝากเพลงคูคาคีนะคะ ก็ดาวน์โหลดกันเข้ามาเยอะๆนะคะ หรือขอเข้ามาได้นะคะ ทางป๊อปนะคะเขาเปิดให้อยู่แล้ว ก็ขอบคุณมากจริงๆนะคะสำหรับใครที่ขอเข้ามาอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากฟังเพิ่มขอเข้ามาขอเข้ามาขอเข้ามา
ใช่แล้ว
คูคาคีค่ะ
นะฮะฝากด้วยละกัน และเดี๋ยวนะครับรายการ POP Greet ของเราในเทปหน้าจะไป entertain ไป meet and greet กับใคร ต้องรอติดตามอย่างแน่นอนแล้ววันนี้ต้องขอบคุณพี่ซานิแล้วก็น้องๆแฟนคลับมากๆเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ร่วมกัน entertain สนุกสนานสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ
สุดท้ายนะคะก็ต้องขอบคุณ True Fantasia ด้วยที่ขาดไม่ได้เลยที่เรายืนอยู่ตรงนี้ เราอยู่ในห้อง Platinum เลยนะคะที่ Blue Wall Rhythm and Bowl สาขา Esplanade ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับห้องนี้ลักษณะแบบเข้ามาอั้นไม่อยู่เลยครับแผลน้ำนะครับ
โอเค วันนี้เราไปกันแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคราวหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คนโดนทิ้งจะเป็นใหญ่ โชคดีจริงๆที่ไม่เหลือใคร เราไม่หาให้สมใจ
เบรกที่เลือกอาหารให้ถูกใจซานินะคะ ก็ ที่จริงเขาตอบถูกนะคะว่าเลือกแบบให้แซ่บๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลือกมา2อย่างมีอันนึงที่ถูกใจในการนำเสนอหรือ รูปร่างหน้าตาของอาหารนะคะทั้งตัวผู้โชคดีก็รู้จักซานิแล้วก็ซานิก็ได้รู้จักตัวเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆเลยค่ะ
เราไม่หาให้สมใจ ไอ้เรื่องเธอน่ะเป็นเรื่องกลวยๆวันนี้ฉันสวยและฉันรวยปล่อยมันไปวันนี้คนโดนทิ้งจะเป็นใหญ่ โชคดีจริงๆที่ไม่เหลือใคร รู้ไหมหาให้สมใจ ไอ้เรื่องเธอน่ะเป็นเรื่องกลวยๆวันนี้ฉันสวยและฉันรวยปล่อยมันไปแค่คนหัวใจแสนแห่งสวยชำรุดชำรวยระทมระทวยท้อ